ยามเย็นเราก็มารดน้ำผักนะคะ ผักก็จะมีพริกมีมะเขือค่ะ อันนี้พริกค่ะ แล้วก็มะเขือ มะเขือพวงเหมือนมะเขือเทศ แต่ว่าลูกเล็กๆ ค่ะ เอาไว้ตำส้มตำค่ะ แล้วก็กล้าพริกนะคะ นี่ แล้วก็เตรียมไว้ปลูกในงานนานะคะ หลังจากที่เราทำนาเสร็จเราก็จะปลูกพริกต่อนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือคืนนะคะ มะเขือคืน ต้นมะเขือคืนค่ะ ไว้ตำใส่ส้มตำนะคะ แล้วก็กล้าพริกค่ะ อันนี้ก็มะละกอนะคะ เพาะไว้กินหน้าแล้งนะคะ นี่ผักขะแยงเราไปเก็บตอนกลางเว็นกลางวันค่ะ ไปถากตอนกลางวัน แล้วเราก็เอามาแปะไว้ค่ะ แล้วก็จะมาขุดดินปลูกไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับเราก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรหรอกค่ะ แต่เราปลูกไว้ประดับค่ะพี่น้อง ไปเห็นอยู่ป่าก็เลยเก็บมาปลูกค่ะ แล้วก็จะใส่ดินให้เต็มกระถางเลยนะคะ ดินก็อยู่บริเวณข้างบ้านนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เป็นต้นอย่างนี้นะคะ รู้ชื่อไหมคะ สาวฝนก็จำชื่อไม่ได้ค่ะ ลูกชายก็เต้นเล่นนะคะ สวย เห็นสวยก็เลยเก็บมาค่ะ ว่านนางกวักหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็เก็บขยะทำความสะอาดหน้าบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าลมแรงค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรปลิวมาบ้างค่ะ กลางวันก็อากาศร้อนนะคะ นี่ค่ะพริกเราค่ะ พาชม กลางวันก็อากาศร้อนมากค่ะ ก็เลยไม่ได้รดน้ำตอนเย็นๆ ค่ะ เราก็มารดใกล้ค่ำเอานะคะ พริกก็ออกแตกใบเยอะ แล้วก็เด็ดออกให้โล่งๆ หน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 22 นาฬิกานะคะ สาวฝนก็ยังไม่นอนค่ะ มาพากย์เสียง มาย่างหนูนานะคะ พ่อบ้านได้หนูนามาสองตัวค่ะ ก็มานั่งย่างหนูนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือคางกบนะคะ ใต้ต้นพริกค่ะ เอาไว้แกงใส่กะทิใส่เนื้อค่ะ นี่ค่ะมะเขือเรา